เนี่ยครับ เนี่ยครับผมก็ฝึกไป สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shopee Channel นั่นเองนะครับผมและส่วนในวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีสับปืนนะครับผมนะสับปืนที่แบบว่า scope ตลอดนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับนะครับผมนะอ้าวโอเคครับผมนะเรามาดูในเรื่องของปืนนะครับผมนะก็จะเป็นในเรื่องของปืน Barrett นั่นเองนะครับผมนะก็ ในการสับปกติใช่ไหมตอนแรกที่เราจะสับกันนะครับผมนะเราจะสับกันแบบนี้เนาะแบบยิงแล้วก็เงี้ย แป๊บนึงนะ <laughs> ไม่ติดแป๊บนึง <laughs> ยิงแล้วก็สับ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 เงี้ยใช่ไหมแบบเวลาเจอคนเนี่ย นะครับผมนะแต่ว่า <coughs> การสับที่ถูกต้องนะครับผมนะนะครับผมนะก็เป็นการ scope นะครับผมนะ scope ก่อนนะแป๊บนึงนะมาขึ้น scope แล้วก็ยิงแล้วก็สับแล้วก็ scope ยิงแล้วก็สับแล้วก็ scope ครับผมนะทำวนไปนะครับผมนะทำวนไป นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบเร็วๆนะครับผม เนี่ยครับผมก็ฝึกไป นะครับผมนะฝึกไปจนคล่องนะครับผมนะ scope ยิงสับ scope ยิงสับนะครับผม ท่องไว้เลยครับ scope ยิงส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 ับนะครับผมนะทำแบบนี้ครับผมอันนี้ก็ <coughs> เป็นการสับสไนที่แม่นยำนะครับผมนะจะทำให้แบบแม่นขึ้นนะครับผมเดี๋ยวลองกันอีกทีนะ scope ยิงสับ scope ยิงสับนะ นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผมก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับผมนะแต่ว่าก็เวลาสับที่คนดังๆเขาสับกันก็สับกันแบบนี้แหละครับผมนะก็อยากให้ทุกคนลองไปฝึกดูนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองไปยิงคนกันบ้างแล้วกันเนาะ ลองไปยิงคนกันบ้างโอเค โอ้เกิน เฮ้ยโปรปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าโปรหรือเปล่านะเฮ้ย โอ้โหยังไม่ทันได้ยิงเลย เกิน แน่ไปไง ผมยิงสับ เอ้ยโอ้โหโดนด้านข้าง นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับก็ลองไปฝึกกันดูเนาะนะครับผม โอ้โหโดนเกิดกลางวง เกิดกลางวงเลยไม่มีโอกาสได้ยิงเลย ไม่มีตัวไหนที่ต่อเนื่องได้เลยเอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแน่เป็นไงได้แล้ว นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เนาะ ป๊อป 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 เกือบแล้ว นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ครับ scope ยิงสับ scope ยิงสับนะครับผมนะ3 step ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผม บอกเลยว่าจะทำให้การสับ scope ของน้องๆนั้นดีขึ้น แน่นอนเป็นไง นะ ปั๊บ เร็วมากปั๊บปั๊บ ปั๊บแน่ไง ใช้ได้เลยใช่ไหมครับผมสำหรับเทคนิคนี้นะ อาจจะมีช่องอื่นไว้ทำไว้สอนไว้เยอะแล้วแหละครับผมนะผมก็มาบอกในช่องผมแล้วกันเนอะไงก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้านะผมเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาสอนกันอีกนะครับผมนะไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับ